Take your mark.
รายการ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ชุด สอง ชี้ไหว้ สอง ชนิดา สุรินทร์สวิม สาม อัศวินทร SAT สาม Swimming Academy สี่ สุรักษ์ อนุบาลนครราชสีมา ห้า มาริสา ว่ายน้ำจังหวัดสุรินทร์ หก ณัฐการ แบงคอกสวิมอะคาเดมี่ และ เจ็ด รัติมา มารีรักษ์